สุขภาพสำคัญที่สุด จงดูแลเป็นอย่างดี สุขภาพไม่ใช่เรื่องล้อเล่นครับ คนส่วนใหญ่มักพูดกันว่า สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังใช้ชีวิตโดยไม่คำนึงถึงสุขภาพ เช่น ดื่มสุรา สูบบุหรี่ ใช้สารเสพติด รับประทานอาหารที่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการ ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บนเตียง ไม่ยอมออกกำลังกาย การมีสุขภาพที่ดีเป็นสิ่งเดียวในชีวิตที่คุณเลือกได้ คุณต้องตัดสินใจได้แล้วครับ ถึงเวลาต้องมีสุขภาพดี จงควบคุมปริมาณอาหารที่รับประทานอย่างสมดุล ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ดูแลรูปร่างและสัดส่วนของตัวเองให้อยู่ในระดับเหมาะสม เมื่อสมองได้รับโภชนาการที่ดี จะช่วยให้คุณดำเนินชีวิตในแต่ละวันได้ดีขึ้น จงดูแลสุขภาพของคุณให้ดี เพราะถ้ามีปัญหาสุขภาพกาย สุขภาพจิตของคุณจะแย่ตามไปด้วย วิธีต่อไปนี้เป็นตัวอย่างของการดูแลสุขภาพ 1. รับประทานผักผลไม้ให้มากขึ้น 2. ลดการรับประทานเนื้อสัตว์จำพวกเนื้อแดง 3. ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 2 ลิตร 4. รับประทานอาหารให้น้อยลง 5. เลิกรับประทานอาหารที่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการ 6. ตื่นแต่เช้าตรู่